เสียงปรบมือครับ ผู้ใดปรบมือให้ร่ำๆ รวยๆ ผู้ใดเสียงดังให้รวยกว่าคนที่ปรบมืออีกครับ คือพากันมาหลายแท้ มาเบิดประเทศโนนสังเลยตัวนี้ ผู้ใดเฝ้าเฮียนหมู่เจ้าเนี่ย ฮะ ปล่อยเฮียนถิ่มเลย สุดยอดเลย กำลังใจ ขอบคุณแฟนๆ
ปล่อยเฮียนถิ่มนะพ่อปล่อยอยู่หัวหน้า แต่ว่าปล่อยลูกถิ่มนี่ติ ผู้ใดปล่อยหลงกับลูกนะครับ ลูกชายตัวน้อยๆ อยู่กองอำนวยการนะครับ ตอนนี้นั่งไห้อยู่ 2 ชั่วโมงแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวนี้น่ะลูกนำหาแม่ นำหาพ่อ
แม่จะได้ไปบ้าถิ่มพ่อลูกวะเนี่ย
ไปเอาเด้อลูกชายนะครับ ตัวน้อยๆ อยู่ข้างกรรมการก็บอกให้เธอแล้ว
เซิ่งกันแล้วจะได้มารับผิดชอบวะเนี่ย
เอาไปเด้อ อีหลีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่ที่กองอำนวยการตอนนี้ผู้นำมาแจ้งหลายครั้งแล้ว ให้หาพ่อหาแม่อยู่ว่าซั่นตอนนี้ ไปหับเอาเด้อ ส่วนเสียง่ายได้เด้
แต่บ่พอให้เลี้ยงมาก ข่อยสิไปเลี้ยงเอาดอก
ลูกชายเด้อว่าสิ
เออ อีหลีเด้ บ่ได้บอกอีหลีเด้
เออ จะได้แต่ลูกชาย
เออ สิไปเลี้ยงมันไปน้ำวงนี่ล่ะ
อ่ะ มาพักกันนั่งด้วยด้วย มานี่มาอย่างไรเชิญชวนพี่น้องร่วมเป็นบุญมานะ ไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่ ตรงนี้กองบุญ
เพราะว่าจะของงามเราเว้ย เอานะครับ ร้องเพลงเพื่อการกุศล เอาติ๊บมากกว่านี้ ใส่กับครูไว้เลย ร่วมทำบุญกับทางวัดมา
เออ มา
เอา นี่เอาทำบุญนะ เออ มาถ่ายรูปไปซื้อวันที่ยากเนี่ย
เชิญชวนพี่น้องนะครับ เงินทุกบาทมอบเข้าวัดเรานะครับ ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเสียให้พระเอกย่างตีหน้ากระดานเด้อ ขออนุญาตย่างขวบย่างไกลสำหรับลูกหลาน สำหรับอีพ่ออีแม่ผู้ที่นั่งที่นอนอยู่เด้อนะครับ ขออนุญาตย่างพาแทรกไปหาพี่หาน้อง เพื่อเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญด้วยกัน โดยมอบผลงานเพลงนี้ให้นะครับ กับงานเพลงการกุศลครับ
เอาย่างไปนะซ่า เรียงหน้ากระดานไปพระเอกเฮา รอบนี้ร้องเพลงเพื่อการกุศลนะครับ หาเงินเข้าวัดซอยกัน เอาพระเอกแซมเอาลงไป เออ เอาเงินใส่กับครูเลยพี่น้องครับ เงินทุกบาทเข้าวัดบ้านเฮาเลยครับเด้อ โอ้ย เมื่อยหลาย มาจากกรุงเทพฯ ไปรายการดวลเพลงชิงทุนช่องวัน มาฮอด บินจากขอนแก่นมาฮอดขึ้นเวทีพอดี คนโสดหน้าตาดีบ่มีคู่ ชูมือแล้วส่งเสียงครับ จบแบบเท่ๆ อย่าบอกว่าแม่
ความคำสอน
ยินดีนำ กับเขา มือเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกุ้มหัวใจสำได้ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอ้าย มือเจ้าผูกแขนปอน ได้ยืนน้ำตาพัง ตอนเขาเอิ้นขวัญ อ้ายยืนให้กลั้น กอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนมองเบิ่งเขากอดนาง เสียง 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 ขอบคุณเอฟซีสาวน้อยผู้ติดตามทางโซเชียล
ทางขออนุญาต ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด่วนนะครับ รถฮอนด้าแจ๊สนะครับ หมายเลขทะเบียน ก.